อังกฤษท้าทายรัสเซียค่ะจ่อส่งขีปนาวุธพิสัยไกลช่วยยูเครนจุนสงครามไม่สนเงินเฟ้อชาติตัวเองจะพังค่ะ จากที่มีรายงานบทสัมภาษณ์พิเศษของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน ซึ่งกล่าวกับสถานีโทรทัศน์รัสเซียวันเมื่อไม่นานมานี้ว่า หากสหรัฐและพันธมิตรตะวันตกส่งมอบขีปนาวุธโจมตีนำวิถีระยะไกลขึ้นให้แก่ยูเครน กองทัพรัสเซียไม่ลังเลที่จะปฏิบัติการโจมตีสถานที่ในยูเครน ซึ่งไม่เคยตกเป็นเป้าหมายมาก่อนโดยปูตินกล่าวด้วยว่าต่อให้สหรัฐและพันธมิตรมอบความสนับสนุนดังกล่าวให้ยูเครนจริง ที่รวมถึงระบบยิงจรวดหลายลำกล้องอัตราจร ซึ่งประธานาธิบดีโจไบเดนกล่าวว่าเป็นระบบขีปนาวุธที่มีความก้าวหน้าและความแม่นยำในระดับสูง แต่ท้ายที่สุดแล้วการดำเนินการนี้จะไม่ได้สร้างความเปลี่ยนแปลงมากนักให้กับสถานการณ์จริงในสมรภูมิ เพราะการที่ตะวันตกใช้กลยุทธ์แบบนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่ล่าสุดก็มีรายงานว่ากลาโหมสหราชอาณาจักรเตรียมส่งขีปนาวุธพิสัยไกลให้ยูเครน ไม่สนรัสเซียเตือนนานาชาติห้ามส่งอาวุธพิสัยไกลให้ยูเครน โดยกระทรวงกลาโหมสหราชอาณาจักรเปิดเผยว่าจะจัดหาเครื่องยิงขีปนาวุธพิสัยไกลรุ่นใหม่ให้กับยูเครน โดยจะเป็นเครื่องยิงขีปนาวุธแบบติดตามหลายลำกล้อง M270 ซึ่งสามารถโจมตีเป้าหมายได้ไกลถึง 80 กิโลเมตรด้านนายเบน วอลเลซค่ะ รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมของสหราชอาณาจักรกล่าวว่า การตัดสินใจจัดส่งเครื่องยิงขีปนาวุธดังกล่าวให้ยูเครนนั้น เป็นเรื่องสมเหตุสมผล เพราะในขณะที่ยุทธวิธีของรัสเซียเปลี่ยนไป การสนับสนุนของเราต่อยูเครนก็ต้องเปลี่ยนเช่นกัน ทั้งนี้การตัดสินใจของกระทรวงกลาโหมสหราชอาณาจักรเกิดขึ้น หลังจากประธานาธิบดีรัสเซียวลาดิเมียร์ปูติน ได้ออกมาเตือนผ่านสื่อโทรทัศน์ว่ารัสเซียจะตอบโต้และโจมตีพื้นที่ของยูเครนเพิ่มเติม หากสหรัฐส่งมอบขีปนาวุธพิสัยไกลให้ยูเครน เช่นเดียวกับสหรัฐ สหราชอาณาจักรได้ขอคำรับรองจากยูเครนว่าจะไม่ใช้อาวุธพิสัยไกล M270 โจมตีใส่เป้าหมายในรัสเซียโดยตรง ให้ใช้อาวุธดังกล่าว เพื่อปกป้องยูเครนในพื้นที่ยูเครนเท่านั้น อย่างไรก็ตามค่ะ สหราชอาณาจักรไม่ได้ระบุว่าจะจัดส่ง M270 จำนวนเท่าใด แต่คาดว่าก็อาจพอๆกับสหรัฐที่จะส่ง HIMARS จำนวน 4 ตัว และกองทัพยูเครนจะได้รับการฝึกวิธีการใช้เครื่องยิงขีปนาวุธของสหราชอาณาจักร และจะได้รับขีปนาวุธหรือกระสุนที่เหมาะสมด้วย ท่ามกลางการวิพากษ์วิจารณ์ว่าการไม่ฟังคำทัดทานของรัสเซียจะนำมาสู่ปมเดือดที่บานปลาย อีกทั้งปัญหาเงินเฟ้อและค่าครองชีพในอังกฤษก็กำลังหนักหนา ผู้นำและรัฐบาลควรหาทางแก้อย่างเร่งด่วนมากกว่าสนใจส่งอาวุธไปช่วยเหลือชาติอื่น และอาจจะมีปัญหากับรัสเซียแทนเช่นนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาแนะนำเสื้อโปโลสถาบันทิศทางไทยค่ะ รับรองว่าสวมใส่สบาย ระบายอากาศได้ดีใส่แล้วไม่ร้อนอย่างแน่นอนอีกทั้งยังทรงสวยด้วยนะคะ สามารถนำเอาไปแต่งได้แบบว่าเข้ากับไลฟ์สไตล์แล้วก็หลายลุคเลยทีเดียว บนเสื้อนะคะก็จะมีการปักโลโก้สถาบันทิศทางไทยด้วยนะคะ ส่วนสีค่ะก็มีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด 2 สีด้วยกัน ก็คือสีน้ำเงินนาวี แล้วก็มีสีเบจนะคะ อย่างที่ใส่อยู่นี้ โดยไซส์ก็มีให้เลือกอยู่ด้วยกันทั้งหมด 5 ไซส์ค่ะ มีไซส์ S M L XL แล้วก็ 2XL ค่ะ ปกตินะคะจะขายอยู่ที่ 439 บาท แต่ว่าวันนี้จะโปรโมชั่นพิเศษค่ะ เหลือเพียง 399 บาท แถมส่งฟรีอีกด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกันนะคะ มาร่วมสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยทำงานเพื่อชาติ แอดไลน์มาได้เลยค่ะที่ @shopc.store หรือว่าจะโทรมาก็ได้นะคะที่หมายเลข 021146663 ค่ะ